แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ
ทริปเชียงรายนี้แหม่มบ๊อบตั้งใจจัดเพื่อตุ๊กกี้แล้วก็บูบูโดยเฉพาะค่ะ เพราะรู้มาว่าตุ๊กกี้ชอบทำบุญมาก จัดให้เลย เปิดรายการที่วัดห้วยปลาก้างนั่นยังไม่พอนะคะแหม่มบ๊อบพามาไหว้พระอีกจุดหนึ่ง ซึ่งต้องขึ้นเขากันหน่อย แต่ยังอยู่ในเขตอำเภอเมืองนี่แหละค่ะ มุ่งหน้ามาทางดอยห่าง ณจุดนี้มีพระพุทธรูปสีขาวตั้งเด่นเป็นสง่างามอยู่กลางทุ่งนา
คือเกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยเจอข้าวเนี่ยสวยจีเนี่ยเคยเจอแต่ด้านหลังหนูไม่เคยเจอ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ใช่ไหม
ของหนูเลยแหละ
อ่าทำไมถึงมีพระกลางทุ่งนาแบบนี้
ใช่ กลางทุ่งนากลางหุบเขา
ต้องถามคนนี้เลยเขาจะเป็นคนอธิบายและเขาก็จะอธิบายและเขาก็จะเป็นคนโกยเราก็เลย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ไม่ไม่ได้ถามพี่บ๊อบบี้
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ไม่ได้แกไม่ใช่คนเจ้าถิ่นคนเจ้าถิ่นต้องอาแปนู่นอาแปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่แล้วก็ท่านรองสวัสดีค่ะ
ตรงนี้เป็นพระการทุ่งนาอยู่ในตำบลดอยหาง
จ้ะ
อำเภอเมือง ระยะทางแค่สิบสิบกว่ากิโลเอง
ทำไมมาอยู่กลางทุ่งนาล่ะคะ
นี่ไงตุ๊กกี้เขาถาม
อดีตที่ผ่านมานะครับ พื้นที่ตัวนี้เป็นเป็นพื้นที่วัตถุโบราณนะครับ ชาวบ้านไปเห็นอิฐเก่าๆแล้วก็มันจะมีน้ำบ่อน้ำบ่อเก่าๆนะครับ
จ้ะ
น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ครับ
วัตถุโบราณนะครับ วัด วัดร้างสมัยโบราณนะครับ
เป็นวัดร้าง อ๋อ
แต่แต่ผมเคยเห็นว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันนี่ใช่ไหมฮะ
แต่จุดนี้เขาเว้นไว้ ชาวบ้านไม่กล้าทำ
เว้นไว้อ๋อ
ชาวบ้านก็กลัวอยู่ว่าพื้นที่เก่าๆเนี่ยชาวบ้านจะเว้นครับ
กลัวว่าจะบาปไง
ก็ว่าจะบา
ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเอาเรื่องเออว่างั้นเถอะ
ถ้าเกิดขึ้นไปไปปลูกข้าวตรงนู้นตรงไหนตรงนี้เลยไปมันก็เป็นที่ที่ไม่เหมาะสมแล้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน
อืม
เพราะเชื่อว่าบริเวณนี้เป็นวัดโบราณ ชาวบ้านจึงเว้นพื้นที่เอาไว้ไม่กล้าทำนาค่ะ ซึ่งจากหลักฐานพบบ่อน้ำโบราณ รวมถึงมีการค้นพบอิฐโบราณอีกด้วยค่ะ ต่อมามีคนภายนอกเข้ามาขุดหาพระพุทธรูปแล้วก็พระเครื่องค่ะ เจอด้วยสิคะ ชาวบ้านก็เลยไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดใกล้ๆ ท่านก็เลยมาช่วยสร้างพระทันใจครอบพื้นที่บริเวณดังกล่าวไว้ทั้งหมดค่ะ
เอาไว้ทำเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน
ค่ะ
เพื่อเป็น
อือ
อ๋อ
ที่เคารพนับถือของหมู่บ้าน แล้วก็จะมีทุกวันพระ
ค่ะ
แล้วก็วันสำคัญของวันพระพุทธศาสนาชาวบ้านจะมาทำพิธีตรงนี้
ก็จะ ทำพิธีที่นี่
ครับ
เวียนเทียนมีไหมคะ
วิเทียน
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นไม่กี่แห่งของเมืองไทยนะคะ ที่มีการเวียนเทียนกลางทุ่งนา มีโอกาสต้องไปให้ได้อีกครั้งหนึ่งเลย ส่วนพระทันใจองค์สีขาวสง่าองค์นี้ ชาวบ้านบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ขอพรได้ผลมาแล้วหลายคน ซึ่งทุกวันพระในบริเวณนี้ก็จะมีลูกไฟลอยข้ามไปข้ามมาข้ามไปจนถึงเขาลูกนู้นด้วยนะคะ mambob พาตุ๊กกี้บูบูกราบพระแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ ผู้นำทางของเราก็คืออาแป ชาวเขาเผ่าอาข่าผู้นี้นั่นเอง เขาจะพาเราขึ้นเขาไปเที่ยวน้ำตก เออพอมาถึงหมู่บ้านแล้วทุกคนดูง่วนกับการแต่งตัวน่าดูเลยนะคะ
เอามีดให้เข้าป่าครับผม
เอามีดให้เข้าป่าพี่
คุณ bobby
bobby
อันนี้อาวุธทำมาหากิน
ครับคุณครับ
อันนี้เหรอ
ของบนดอยนี้ครับผม
อันนี้เหรอต้องมีคนละ
อันนี้ค่ะ
เพื่ออะไร
อันนี่
ใช่
เบ
สมมุติว่าเราไปทำมาหากินในป่าไปเดินป่าอะไรเงี้ย เราจะต้องใช้มีมีดอันหนึ่งแล้วก็มีพริกมีเกลือ ก็สามารถ
ดำรงชีวิตได้
ลุยได้
ดำรงชีวิตอยู่ในป่าได้
อาแปะ คนสวยคือใครครับ
อ๋อคนสวยก็คือคนที่บ้านนี่แหละ
อ๋อเหรอ
คนที่บ้านนี้คืออะไรคะลูกสาว
อ๋อแฟนแฟนผมเองแฟนผมเอง
เอ้ยไอ้บู้
ชื่ออะไรครับ
แพท
แพท
ผมชื่อบู้ครับผมชื่อบู้ครับ ไม่ได้ถามกูเลย
สาวแพทที่แต่งชุดอาคาสวยคนนี้เป็นลูกสาวอาแปค่ะ ซึ่งกว่าเทปจะออกอากาศน้องเขาก็คงบินลัดฟ้าไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียเรียบร้อยแล้ว สาวอาขาคนนี้มีโอกาสได้ไปไกลขนาดนี้ก็เพราะอาแปผู้เป็นพ่อนี่แหละค่ะ อาแปเป็นชาวเขาที่เคยทำไร่เลื่อนลอยบนป่าแถบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำให้ชีวิตยั่งยืนได้ อาแปจึงนำการท่องเที่ยวเข้ามาสู่ชุมชน ปัจจุบันอาแปเป็นไกด์ที่พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในระดับเอาตัวรอดได้ และที่สำคัญอาแปเคยได้รับรางวัลกินรีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แต่กว่าจะมีวันนี้ได้นั้น อาแปก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเชียวค่ะ
หนูถามอาแปเลยว่าอาแปมาเป็นผู้นำเที่ยวได้ยังไงคะ
โอ้ยาวเลยนะ
จะเอาอ๋อเออฟังก็ฟัง
ตอนแรกเนี่ยผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ค่ะ
ภาษาไทยยังไม่ได้เลย
แปลไม่ต้องห่วง อันเนี้ยตอนแรกภาษาคนยังไม่พูดเลย
อ๋อใช่ไหม
มันดูต่างดาว
อ๋อมนุษย์ต่างดาว
ต่างดาว
เสร็จปั๊บผมก็ ไป ในเมือง
ในเมือง
ไปเป็นลูกหับ
ไปรับจ้างนั่นแหละไปรับจ้าง
แบกกระเป๋าไปรับจ้าง
อ๋อ
แล้วก็เรียนรู้ภาษาระหว่างที่ ไปเรียนภาษาอยู่นั้น
ค่ะ
ตอนผมลงไปอ่ะไม่ใช่แค่ผมไปแบกกระเป๋าอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ไปแบกความหวังของชาวบ้านอีกชาวบ้านบอกว่าอย่าลืมเอาอาชีพกลับมาให้ชาวบ้านทำนะ
อื ม
ชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่าอาแปถ้าไปทำงานน่ะเอาอาชีพกลับมาให้พวกเราด้วย
ใช่
อืม
ใช่
แสดงว่าอาแปก็หอบความหวังทั้งหมู่บ้านเลยว่างั้นเลย
ใช่ใช่
แบกไว้อยู่ในบ่า
แบกไว้ในบาท
แล้วได้อาชีพกลับมาไหมคะ
ก็เนี่ยที่เต็มเลยฮะที่
นี่
ก็คือการท่องเที่ยว
ขายอยู่เนี่ยอาชีพ ฮะ
อ๋อ
พอการท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีอาชีพทุกทุกคนไม่ต้องหนีจากบ้านของตัวเองไม่ต้อง
อาชีพที่เอามาให้
อืม
ทิ้งครอบครัวไป
ค่ะ ภาษาล่ะคะ
ใช่ภาษาเมื่อกี้บอกภาษาไทยไม่ได้
ใช่
ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
ไม่ได้เวลาแบกกระเป๋าไปเนี่ย
ก็ก็ฝึกไป
What is this? What is this?
This is this is a knife.
Uh, uh, yes. Be careful, very sharp.
Yeah.
เอ
ทำงานไปพูดไปจนเป็นนั่นแหละ
ใช่ฝึกประมาณสองเดือนครับ สองเดือนก็เป็นไกด์นำเที่ยวด้วยตัวเองได้
นี่เรียนสี่ปีหนูยังโง่อยู่เลยมหาลัยอ่ะ หนูยกมือให้คุณครูเลยจริงสุดยอดมาก
สิ่งสำคัญที่สุดคือเด็กที่โตขึ้นมา
ค่ะ
เราให้การศึกษา
ค่ะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเด็กโตขึ้นมาเนี่ยเขาหนีไปอยู่กรุงเทพหนีไปอยู่ใต้
ค่ะ
แล้วก็ไปเอาลูกเอาผัว
หายไปเลย
จบไปเลย
หายไปเลยสุดท้ายก็จะสูญเสียหมู่บ้านหรือว่าชนเผ่าของเราไปเลย
อาแปไม่อยากให้คนในเผ่าออกข้างนอกแต่มีคนข้างนอก
ให้เข้ามา
อยากเข้ามาอยู่รับ
คือคล้ายๆว่าใช่ครับรับครับคล้ายๆว่า
ดีใจมากเลย
เราอยากจะเปิดประตูเงินให้เงินไหลเข้ามา ไม่ใช่ว่าเราไปหาข้างนอก อยู่เฉยๆแล้วก็ให้ไหลเข้ามาอะไรประมาณนี้
อาแปไม่ได้นำอาชีพกลับมาให้คนในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะยังสนับสนุนเรื่องของการศึกษาของเด็กๆด้วยรายได้จากการท่องเที่ยว สิบเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนมาให้เด็กๆในหมู่บ้านได้เรียนหนังสือสูงๆค่ะ สิ่งที่อาแปเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คืออาแปกลัวว่าชนเผ่าอาขาจะหายไป
เอ็นฝรั่งมาเจอแบบนี้เขา
เซอร์ไพรส์ไหม
เขาแบบ ชื่นชมหรือเขา
ใช่ใช่ฝรั่งเซอร์ไพรส์เนื่องจากว่าบ้านเขาไม่มีแบบนี้เนาะก่อนหน้านั้นอ่ะ บริเวณน้ำตกเนี่ยทานอย่างเงี้ยไม่มีเลย
ตอนนี้เป็นป่าหนาทึบเลย
หนาทึบอย่างเดียว
แสดงว่าอาแปอยู่จริงๆที่เดิมไกลกว่านี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ลึกกว่านี้
ลึกกว่านี้ครับ
ไกลมากไหม
ไกลมากฝรั่งไม่รู้จักหรอกเมื่อก่อนอ่ะ ผมอ่ะไปแจกใบปลิวอยู่ที่บขสก็มีฝรั่งคนหนึ่งบอกผมว่าอาแปะแจกใบปลิวแบบเนี้ยไปได้ไม่ไกลนะอาแปะก็ทำเว็บไซต์สิผมก็ถามว่าเว็บไซต์คืออะไร
ใช่
ผมไม่รู้จักครับเขาก็อธิบายว่าข้อมูล detail ที่อยู่บนโบรชัวร์เนี่ย
ค่ะ
เขียนแล้วก็เอาขึ้นบนอินเทอร์เน็ตจากโฆษณาได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาบอกงี้งั้นก็ทำเลยทำเลยผมก็บอกอย่างนี้แล้วก็ฝรั่งเป็นคนทำให้ ฝรั่งก็ยังบอกผมว่าไปยังไม่พอนะจะต้องสมัครอีเมล
ค่ะ
อีเมลคืออะไรผมไม่รู้จักอีเมลเนี่ยหลังจากที่มีเว็บไซต์เสร็จแล้วเนี่ยเขาเขียนอีเมลมาถามว่ามาสนทนากับแปลว่าราคาห้องเท่าไหร่
อ๋อ
เออ จะรับได้ที่ไหนเจอกันที่ไหน
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นฮะผมก็บอกให้เขาสมัครให้
อ๋อก็เลยมีเว็บไซต์ของอาแป
ใช่ครับจากนั้นก็ผมก็จดโดเมนตอนนี้มีอยู่ประมาณสองร้อยโดเมนสมมุติว่า ในบน Google เนี่ยคำว่าอาขาฮิลไม่มีใคร search ใช่ไหมฮะ แต่ว่าจะมีคน search ว่าเชียงราย Hotel เชียงราย Accommodation เชียงราย Guest House อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ผมก็ดัดจดพวกนี้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะมาโยนมาเข้ามาหาเรา
ใช่
ฉลาดกว่าตุ๊กกี้อีกแปดร้อยเท่า ทุกวันนี้โซเชียลมีผลมาก เมื่อก่อนเราโฆษณาด้วยโทรโข่ง
ใช่
เราก็ได้ยินแค่ร้อยเมตรสองร้อยเมตรหรือในหมู่บ้าน
อ่าฮะ
แต่ทุกวันนี้ เราโฆษณาด้วยปลายนิ้วเรา คุณบู้เหมือนคุณเหนื่อยนะคะ
ใช่
ไม่เหนื่อยครับผมผมผมพักดูทุกคนครับผม
เอ้บูบูเงียบแล้วนะ
ผมพักดูทุกคนครับผม
เหมือนคุณเหมือนคุณหายใจทางหูนะคะ
ไอ้นี่สี่เก้าหยุดสี่เก้าหยุดคืออะไรวะเนี่ย
นี่แหละค่ะคือวิสัยทัศน์ของชาวเขาคนนี้ที่เอาการท่องเที่ยวมาพัฒนาชุมชนของตัวเองอาแปะเข้าป่าทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเรียนรู้ซึ่งร้อยละเก้าสิบค่ะคุณผู้ชมเป็นชาวต่างชาติส่วนคนไทยนั้นมาน้อยมากเลยทำไมนะเหรออ้าสงสัยว่าเดินป่าเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยค่ะแต่ mambob ขอบอกเลยว่าเส้นทางที่อาแปจะพาไปนั้นเหนื่อยไม่มากแถมปลายทางมีน้ำตกสุดสวยรออยู่
อันนี้เราเอาไปกินกับน้ำพริกนะ
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งชิมเลยเก็บไว้ก่อน
อ๋อมีไม่ให้ชิมด้วย
เดี๋ยวค่อยกินทีเดียวเนาะ
ค่ะ
ได้ได้ได้
โอ้โห
ไม่งั้นกินไม่พร้อมกันอ่ะ
อ๋อต้องกิน
ค่ะอ๋อต้องกินพร้อมๆกัน
วันนี้เราจะกินข้าวพร้อมกับคนทั้ง
พร้อมๆกัน
แม่แม่ไหวไหมแม่ไหว
หมู่บ้าน
แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ